มาตรา หกสี่ศูนย์ ครับเป็นเรื่องของลักษณะการยืมใช้คงรูปครับอันว่ายืมใช้คงรูปนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้ยืมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ยืมใช้สอยทรัพย์สินสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เปล่าและผู้ยืมตกลงว่าจะคืนทรัพย์สินนั้นเมื่อได้ใช้สอยเสร็จแล้วครับลักษณะของสัญญายืมใช้คงรูปตามมาตรานี้นะครับเป็นสัญญาที่ไม่โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนะครับดังนั้นแล้วเมื่อผู้ยืมได้ใช้สอยทรัพย์สินที่ยืมเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องคืนทรัพย์สินที่ยืมนั้นให้แก่ผู้ยืมนะครับโดยที่ผู้ยืมจะต้องคืนทรัพย์สินอันเดียวกันกับที่ยืมไปครับและสัญญายืมใช้คงรูปครับจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมครับต่อไปมาตรา หกสี่สาม นะครับเป็นเรื่องของความรับผิดของผู้ยืมครับทรัพย์สินซึ่งยืมนั้นถ้าผู้ยืมเอาไปใช้การอย่างอื่นนอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สินนั้นหรือนอกจากการอันปรากฏในสัญญาก็ดีเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยก็ดีเอาไปไว้นานกว่าที่ควรจะเอาไว้ก็ดีท่านว่าผู้ยืมจะต้องรับผิดในเหตุทรัพย์สินนั้นสูญหายหรือบุบสลายไปอย่างหนึ่งอย่างใดครับ แม้ถึงจะเป็นเพราะเหตุสุดวิสัยเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าถึงอย่างไรทรัพย์สินนั้นก็คงต้องสูญหายหรือบุบสลายอยู่นั่นเอง หลักสำคัญของมาตรานี้ครับผู้ยืมใช้คงรูปจะต้องรับผิดต่อผู้ให้ยืมเมื่อทำผิดหน้าที่ครับซึ่งในกรณีที่ทรัพย์สินที่ยืมนะครับได้รับความเสียหายจากบุคคลภายนอกเนี่ยโดยไม่เข้าเหตุใดเหตุหนึ่งในมาตรา หกสี่สาม ครับผู้ยืมก็ไม่ต้องรับผิดครับดังนั้นแล้วเมื่อผู้ยืมไม่ต้องรับผิดครับผู้ยืมจึงไม่มีอำนาจฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ที่ทำละเมิดได้ครับ ต่อไปมาตรา หกห้าศูนย์ เป็นเรื่องของการยืมใช้สิ้นเปลืองครับอันว่ายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นคือสัญญาซึ่งผู้ให้ยืมโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินชนิดใช้ไปสิ้นไปนั้นเป็นปริมาณมีกำหนดให้ไปแก่ผู้ยืมและผู้ยืมตกลงว่าจะคืนทรัพย์สินเป็นประเภทชนิดและปริมาณเช่นเดียวกันให้แทนทรัพย์สินซึ่งให้ยืมนั้นวรรคสองครับสัญญานี้ย่อมบริบูรณ์ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมครับ ในมาตรา หกห้าศูนย์ นะครับก็ตัวอย่างเช่นสัญญากู้ยืมเงินครับถือว่าเป็นสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองครับโดยการกู้ยืมเงินนะครับก็จะเป็นการยืมใช้สิ้นเปลืองเมื่อสัญญากู้ยืมเงินครับเป็นสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองเนี่ยย่อมบริบูรณ์ต่อเมื่อได้ส่งมอบเงินที่ยืมครับตามมาตรา หกห้าศูนย์ วรรคสองซึ่งการส่งมอบเงินที่ยืมเนี่ยอาจจะส่งมอบกันในภายหลังก็ได้ครับต่อไปมาตรา หกห้าสาม ครับเป็นเรื่องของหลักฐานการกู้ยืมเงินครับการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทขึ้นไปนั้นถ้าไม่ได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่ส่วนวรรคสองครับในการกู้ยืมเงินมีหลักฐานเป็นหนังสือนั้นท่านว่าจะนำสืบการใช้เงินได้ต่อเมื่อมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ให้ยืมมาแสดงหรือเอกสารอันเป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมนั้นได้เวนคืนแล้วหรือได้แทงเพิกถอน ลงในเอกสารนั้นแล้วครับในมาตรา หกห้าสาม นะครับก็จะต้องเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินเท่านั้นครับถึงจะนำมาตรานี้มาบังคับใช้ครับตัวอย่างกรณีที่ไม่ใช่เป็นการกู้ยืมเงินตัวอย่างเช่นการยืมเงินทดลองครับถ้าพนักงานหรือว่าข้าราชการเนี่ยทำใบยืมเงินทดลองของหน่วยงานนั้นนะครับเพื่อมาใช้ในกิจการของหน่วยงานเนี่ยอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องกู้ยืมนะครับหรือกรณีที่เป็นสัญญาบัตรเครดิตครับหนี้ที่เกิดจากการใช้บัตรเครดิตเนี่ยไม่ใช่หนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินครับโดยหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินจะต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้นครับซึ่งคำว่าหลักฐานเป็นหนังสือนะครับก็ต้องมีข้อความที่แสดงให้เห็นว่ามีการกู้ยืมเงินเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับไม่จำต้องระบุชื่อผู้ให้กู้นะครับแล้วก็ไม่จำต้องระบุว่าเป็นหนี้เงินกู้ด้วยตัวอย่างเช่นเอกสารพิพาทครับมีสาระสำคัญแสดงให้เห็นว่าจำเลยเนี่ยกู้ยืมเงินจากผู้ให้กู้ครับแม้จะไม่ได้ระบุชื่อผู้ให้กู้ไว้แต่ระบุจำนวนเงินและลงลายมือชื่อผู้กู้ไว้ครบถ้วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินแล้วครับโดยหลักฐานในการกู้ยืมเงินครับอาจจะเกิดขึ้นในขณะที่กู้ยืมเงินหรือเกิดขึ้นภายหลังก็ได้ครับพูดง่ายๆก็คือจะต้องมีก่อนฟ้องนั่นเองโดยการลงลายมือชื่อนั้นนะครับจะต้องมีลายมือชื่อของผู้กู้ยืมเป็นสำคัญครับส่วนในวรรคสองครับเป็นเรื่องของการนำสืบการใช้เงินจะต้องเป็นการกู้ยืมเงินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือเท่านั้นครับหากการกู้ยืมเงินไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับก็จะไม่นำมาตรา หกห้าสาม วรรคสองมาพิจารณาครับดังนั้นแล้วถ้าการกู้ยืมเงินเนี่ยมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับการนำสืบการใช้เงินเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ให้กู้มาแสดงนะครับหรือหลักฐานการกู้ยืมเงินได้เวนคืนแล้วหรือว่าได้แทงเพิกถอนลงในเอกสารนั้นแล้วครับต่อไปมาตรา หกห้าสี่ ครับเป็นเรื่องของการคิดดอกเบี้ยกู้ยืมครับท่านห้ามไม่ให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีถ้าในสัญญากำหนดดอกเบี้ยเกินกว่านั้นก็ให้ลดลงมาเป็นร้อยละสิบห้าต่อปีครับหากมีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าร้อยละสิบห้าต่อปีเนี่ยย่อมถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราด้วยนะครับซึ่งมันเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายครับดังนั้นแล้วดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยย่อมตกเป็นโมฆะครับ